สวัสดีครับ สวัสดีคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมไกอูจาก Trap Football นะครับ วันนี้เราอยู่ในช่วงสะบัดจอยครับ เดี๋ยววันนี้เราจะลองเอ่อใช้ FIFA ยี่สิบเอ็ด นะครับ มาทายผลระหว่างอาร์เซน่อลกับนอริชซิตี้กันนะครับ ระหว่างที่ไม่มีบอลนะครับ แล้วก็มาทายผลเล่นกันนะกันนะครับผม วันนี้เราใช้ FIFA ยี่สิบเอ็ด นะ ผู้เล่นอาจจะยังไม่ได้อัปเดตมากนะครับ ยังไงก็ ดูแก้แก้ขัดไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวพอ FIFA ยี่สิบสอง มาเดี๋ยวผมจัดให้ใหม่ครับ อัปเดตแน่นอนครับ อ่ามาดู นี่ครับปาเต้ครับวันนี้ได้ลงสนามด้วย ซึ่งในวันเสาร์ที่จะถึงเนี้ย ก็น่าจะได้ลงมีชื่อตัวจริงแน่นอนครับ อย่าลืมนะวันเสาร์นี้อาร์เซน่อลเตะสามทุ่มนะเจอกับนอริชนะครับ เปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนดูผู้เล่นสิบตัวจริงของอาร์เซน่อลก่อนเลย สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับเลโน่ หลังสี่ตัวเป็นเทนนี่กาเบรียลโฮดิ้งแล้วก็เซริกโซเลสครับกลางสองคนเป็นชาก้ากับปาเต้ครับซึ่งชาก้าจะโดนแบนนะถัดไปนะครับ กลางสามคนมีโอบาเมยองโอเดกาซาก้านะครับหน้าเป้าเป็นลากาเซตครับ เนี่ยเชลฟี่กันหน่อยเฟอร์ดินานด์ไม่หน้ายังเหมือนเลย <laughs> โอเค นี่ครับจับมือกันหน่อย ผู้เล่นทั้งสองทีมครับ เดี๋ยวมาดูตัวจริงของนอริชครับทีมครูครับผู้รักษาประตู หลังสี่คนใครบ้างวะเนี่ยรู้จักแค่แม็กแอรอนคนเดียวครับเพราะมีข่าวกับทีมเรา <laughs> อ่าแม็กลีนแล้วก็สกิปครับยืนกลางสองคน เกมรุกสามตัวมีโดเวลแคนเวลแล้วก็บูเอนเดียหน้าเป้าเป็นปุกกี้ครับ จริงๆบูเอนเดียก็ย้ายไปแอสตันวิลล่าแล้วนะตอนนี้ยังไม่ได้อัปเดตนะจ๊ะ
Thank you for attending the Emirates Stadium.
อ่ะ เดี๋ยวมาดูสนุกสนุกกันก่อนละ กันนะครับผมนี่ครับกล้องจับไปที่โอบาเมยองก่อนเลย
Enjoy the match.
อาร์เซน่อลจะเป็นฝ่ายเขี่ยบอลก่อนนะครับ ฝนตกพรึมพรำนิดหน่อย อาร์เซน่อลจะบุกจากซ้ายไปขวาครับเริ่มเขี่ยแล้วครับอาร์เซน่อล มาถึงก็ต่อบอลกันก่อนเลยครับอาร์เซน่อลปาเต้ มาที่โอเดกาด โอเดกาด skill สักหนึ่งทีครับฝากที่ปาเต้อีกที ชาก้าชาก้าคืนมาลากาเซตลงต่ำมาเอาบอลเลย โอเดกาด ให้ขวาไหม ให้ไม่ดีครับมาขวามาได้บอลอยู่ที่ทีมครูสกิปเบิลมา สกิป มาที่โดเวล ออกที่ปุกกี้ครับปุกกี้ ดึงสักสองสามทีปุกกี้ว่าไง หมุนกลับมาก่อนครับ บอลอยู่ที่ กลับมาที่อาร์เซน่อลครับโอ้โหยังได้อยู่นอริชกลับมาที่อาร์เซน่อลอีกแล้ว ปาเต้ ออกทางซ้ายสุดมาที่โอบาเมยอง โอบาเมยองให้มาที่โอเดกาดมาต่อที่ลากาเซตครับ ผู้เล่นนอริชถอยไปนู่นแล้วแล้วลากาเซตว่าไงดึงอยู่ ควายมาที่โอเดกาด ยังดึงครับมึงเล่นฟุตซอลกันหรือเปล่าโอเดกาดมั่วมาได้แล้วยิงโอ้โห ติดบล็อกผู้เล่นของนอริชซิตี้ครับเสียดายเลย ดูครับ แต่งหนึ่งทีครับแล้วกดด้วยซ้ายฉลับเข่าออกไปครับ ทีมครูต้องโบกมือหย่อยๆเลย ออกใจเย็นๆหน่อยเพื่อน ชูมือสักหนึ่งที จังหวะนี้ ซาก้าเปิดมา ลึกไปหน่อยทีมคู ปัดออกมาได้โฮดิ้ง ควายมาแล้วโอบาโอ้โหตวัดโอเดกาครับโอ้โหหนึ่งศูนย์แต่นาทีสิบห้าเลยครับ โอ้โห สุดยอดจริงโอเดกาครับ โอเดกาไหนวะเนี่ยหน้าไม่เหมือน <laughs> โอ้โห สะใจครับแฟนอาร์เซน่อล ดูครับโฮดิ้งมาที่แล้วไขว้มานี่โอ้โหสวยมากครับจังหวะ สอดขึ้นมาของโอเดกาแล้วยิงด้วยซ้ายเสาแรก ลอดตัวทีมครูไปครับดูครับ สุดยอดจริง นี่ครับอาร์เตต้าครับไม่เหมือนเลยครับ <laughs> นี่ก็ไม่เหมือนเหมือนกันเดี๋ยวต้องรอดูว่า FIFA ยี่สิบสองเนี่ยว่าจะมีการอัปเดตอะไรยังไงบ้างครับ สุดยอดครับโอเดกา หนึ่งศูนย์ไปแล้วก็อาร์เซน่อลนำเร็วด้วย เริ่มเขี่ยบ้างครับนอริชซิตี้ โอ้โหดู ดู skip ออกมาทางซ้ายที่แม็กลีนยัง ล็อกม้วนกันอยู่ครับดูครับโอ้โห เดเวลเดเวลสับนี่สับ สับอีกแล้วปุกกี้ดึงโอ้โห skill โหดทุกคนครับดูครับโอ้โหนอริชซิตี้ แล้วได้ไหมเทนี่ขวางไว้ได้ครับมาที่ปาเต้ ปาเต้ไปที่ลากาเซตกับขวาหลุดไปแล้วซาก้า ลากาเซต ลากาเซตยังไงดึงเหมือนกัน มาที่ปาเต้ปาเต้มาที่ซาก้าย้อนกลับไปใหม่ครับ กลับที่ปาเต้อืมปาเต้เสียบอลง่ายครับ บอลกลับที่นอริชอีกครั้งหนึ่งครับ เอาอีกแล้ว ดูนอริชครับเคาะกันไปกันมาครับ ออกบอลเสียไปเองครับบอลอยู่ที่เทนนี่ ฝากมาที่ชาก้าชาก้าเอาบ้างครับ ชาก้า มาที่ปาเต้ อาร์เซน่อลครองบอลแค่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับนอริชครองบอลไปถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ โอ้ครองบอลเยอะกว่านะครับนอริชซิตี้หลังจากเสียประตูแรก โอเดกาด โอเดกาดว่าไง ครึ่งหนึ่งนะผมไม่รู้จะพากยังไงเนี่ยโอ้โหชาก้าสับกับเขาด้วย ดูครับโอ้โห อยากเป็นบอลอาร์เซน่อลนะครับโอเดกาดให้ไหม อืมโอบาเสียง่ายครับทีมครู มาเริ่มที่ทีมครูทีมครูมึงจะสับกับเขาด้วยไหมเนี่ย <laughs> ตัวเบลให้ปุกกี้ปุกกี้ดึงอีกแล้วครึ่งอีกแล้วมาทางซ้ายได้ไหมให้ไหมไม่ให้ครับไปล็อกกลับอีกแม็กลีน โอ้ ปุกกี้ฝากมาโดเวลซ้ายให้ไหมไม่ให้ครับ ไปครึ่งอีกแล้วเอาปุกกี้ได้อีกทีปุกกี้ดึง ปุกกี้สับปุกกี้ดึงโอ้โหอะไรครับเนี่ย แล้ว ดูครับโอ้โหยิงเสาแรกครับเรียบร้อยเลย อาร์เซน่อลดูครับเต้นท่าอะไรครับเนี่ยแคนเวลนะครับ เรียบร้อยไปเลย ได้เร็วก็เสียเร็วเหมือนกันอาร์เซน่อลนะครับแฟนบอลดีใจกันกันหน่ำเลย ดูครับดึงไปดึงมาปุกกี้แล้วจังหวะได้พอดีให้มาแล้วดูครับยิงเสาแรกเต็มข้อเลยครับแคนเวล หนึ่งเท่าครับ ซาก้าก็ไม่สกัดด้วย โอ้เตต้าโวยวายครับทำไม เริ่มเขี่ยเขาอาร์เซน่อลน่าจะหมดครึ่งแรกพอดีครับ เขาปาเตะอะไรของคุณครับเนี่ย ปุกกี้ยังไปดึงอยู่ตรงกลางสนามครับ ดูครับอะไรของมึงครับเนี่ย แม่ skill เยอะเหลือเกินผู้เล่นนอริชในครึ่งแรกนะครับดึงกันมันเลย แต่ก็ถือว่าทำได้ดีครับเสมอไป หนึ่งหนึ่ง ในครึ่งแรกนะครับ ดูครับ เป็นลากาเซตครับ ไม่โดนโดนบอลไปแปดครั้งโอกาสยิงไม่มีเลย บอลไม่ถึงลากาเซตเลยครับ เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ครับ ลูกยิงโอเดกาแล้วก็แคนเวลนะครับจากนอริชซิตี้ มาต่อที่ครึ่งหลังเลยแล้วกัน Live from Emirates Stadium ครับ ยังไม่มีการเปลี่ยนตัวใดทั้งคู่นะทั้งสองทีม ลงมาก็ skill ต่อเนื่องเลยครับนอริชซิตี้ ดูครับคลึงอยู่ได้ครับโดเวล มาที่แม็กลีนกี้ว่าไง ดึงไหม ยังดึงอยู่นะครับ <laughs> ดึงกันทั้งเกมของนอริชดู แม็กลีนสับอีกแล้วปุกกี้ ปุกกี้ ปุกกี้ หมุนมาสวยครับปุกกี้ดึงอีก ซ้อมฟุตซอลกันมาหรือเปล่าครับเนี่ย คลึงกันทั้งทีมครับนอริช ตัดเข้าในมาบูเอนเดีย มาปุกกี้ครับ ปุกกี้ดึง ฝากมาที่แม็กลีนครับโอ้โหนอริชครองบอลอยู่ฝ่ายเดียวเลยครับผ่านไปห้าสิบหกนาทีในครึ่งครึ่งหลังนะครับ อาร์เซน่อลยังไม่ได้ครองบอลเลย ดูครับ พุกกี้ ออกเป็นโดเวลก็โอ้โหโดน กระแทกเข้าไปตรงนี้ไม่ฟาวล์นะครับ โอเดกาด นั่นแน่ นั่นน่ะโอ้โหสวยครับชาก้า ลากาเซต โอบาเข้ามาข้างในแล้วนะครับอ้าวกระตุกอะไรครับเนี่ย บอลที่ซาก้า ซาก้าให้สวยมากครับโอเดกาดโอ้โหเอ้าพลาดเองครับนอริชครับโอ้โหโดนจนได้ครับอเล็กซองเดลลากาเซตครับนาทีหกสิบสามครับนี่ครับดีใจหน่อยไปหาอาร์เตต้าหรือเปล่า โอ้โหไปหาใครครับหาเพื่อนครับ โอ้หาแชมเบอร์มาหาแชมเบอร์ครับ <laughs> ดูครับบอลอยู่ที่ซาก้าแล้วให้มาลูกนี้โอเดกาดเร็วกว่าแล้วดูครับกองหลังพลาดครับโอ้โหนอริช โดนลากาเซตทำโทษเลย อือหือโอเดกาดได้ assist ด้วยนะครับยิงหนึ่งจ่ายหนึ่ง นี่ครับอเล็กซองเดลากาเซตครับยิงประตู นำสองประตูต่อหนึ่งครับ แฟนบอลดีใจใหญ่เลย มีการเปลี่ยนตัวนิดนึงครับนอริชเอาโดเวลออกนะครับแล้วเอาทางด้าน ใครวะเนี้ย ไม่บอกชื่อด้วย ลากาเซต ลากาเซตลุยเข้ามา โอ้พลาดครับเอาแล้วครับปุกกี้ ปุกกี้ดึงอีกแล้วโอ้โหปุกกี้ดึงเสียจังหวะหลายทีแล้วนะ มาที่ทางซ้ายครับแคนเวลตัดเข้าในแคนเวล คืนมาก่อนครับแม็กลิน สติปเปอร์แมนมาทางขวาบูเอนเดียบูเอนเดีย ตอกส้นมาสติปเปอร์แมนบุกบล็อก โอ้โหปุกกี้ไม่ยิงนะครับ อือหือไม่จ่ายอย่างนั้นอ่ายังเป็นบอลของนอริชซิตี้ครับสติปเปอร์แมนออกที่ปุกกี้ แหมผมพูดอย่างกับเชียร์นอริช บอลเองครับนอริชเอาครับชาก้าโอบาเมยองโอเดกาดว่ายังไง มาที่ลากาเซต ลากาเซตดึงอยู่ครับฝ่าโอเดกาดโอเดกาดเบิ้ลมาปาเต้ คืนโอเดกาดดึงหนึ่งที โอ้โหดู แล้วดูครับโอ้โหปาเต้หลุดมาแล้วยิงเต็มข้อเลยครับโอ้โห เรียบร้อยครับลงไปกองหมดเลยผู้เล่นนอริชดูครับปาเต้ สามหนึ่งอาร์เซน่อลยิงนาทีแปดสิบแปดครับ สุดยอดไปเลยครับโอ้โหสาธุครับขอให้เสาร์นี้ชนะด้วยนะครับ <laughs> ขอสกอร์นี้เลยเสาร์นี้ โอปาเตสอดเข้ามาดูครับโอเดกาดดึงจังหวะอยู่แล้วแล้วดูยิงกดเข้าไป เต็มข้อเลยครับ หมดสิทธิ์เซฟครับทีมครู สุดยอดครับ โอเดกาดยิงหนึ่งครับจ่ายสองครับโอ้โห ต้องมาดูเสาร์นี้ครับอาร์เซน่อลจะเป็นยังไงครับอาร์เซน่อลถ้าอาร์เซน่อลแพ้นี่โดนยับแน่นอนอาร์เตต้าทีมทั้งผู้บริหารทั้งโดนหมดแน่ครับเสมอนี่ก็โอ้โหโดนแน่นอนครับชนะนี่ถือเสมอตัวนะครับ ก็ฝากเชียร์ด้วยนะวันเสาร์นี้อย่าลืมนะสามทุ่มอาร์เซน่อลพบกับนอริชนะครับผม ส่วนในเกมฟีฟ่าตอนนี้อาร์เซน่อลน่าจะชนะด้วยสกอร์ สามหนึ่ง แน่นอนครับดูจากเวลาแล้ว นอริชเจาะไม่เข้านะครับครองบอลเยอะก็จริงแต่เจาะไม่เข้า ดูครับ สุดท้ายเป็นไงจะหมดเวลาแล้วโอกาสสุดท้ายไหม ก็ยังม้วนกลับหลังครับเจาะไม่เข้าน่าจะเรียบร้อยครับโอ้โหอาร์เซน่อลชนะไปด้วยสามประตูต่อหนึ่งครับจากลูกยิงของโอเดกาแล้วก็ ทางด้าน ลากาเซตนะครับแล้วก็ปาเต้ครับ ดูครับเพื่อนมาดีใจกัน โอ้ก็รอติดตามด้วยแล้วกันนะครับผม นะฮะในวันเสาร์นี้นะครับสามทุ่มนะครับอาร์เซน่อลพบนอริชนะครับผมก็ฝากแชร์ฟุตบอลด้วยนะฮะเดี๋ยวเราจะลงวิเคราะห์ก่อนเกมในวันศุกร์ด้วยนะก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับผม เจอใหม่กันหน้าผมมีความสุขมากๆนะครับผมสวัสดีครับ